แอร์ไลน์เล่นชะโดเว้นนะอุ้ยไม่ถึงหา ทำไมมันมีไซส์เล็กๆมาก่อน ต้องเก็บไซส์เล็กๆก่อนตลอดเลย โอ้ยร้อน กลางป่า โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วอย่ามุดนะอย่ามุดนะ อย่ามุดนะอย่ามุด อย่าจงอย่ามุดยืนสิครับ โอ้ยลื่น ต้องให้กูลงไปเอาจนได้เนาะ ใส่สวยอยู่เด้ ไซโลครับ อ้าวตัวนี้ไซสวยขึ้นมาเฉยเลย เยอะมากเลยนะตีไปตีมามันออกมากัดนะ เก็บแต่ชะโดไซโลเนี่ย ใหญ่ๆทิ้งไว้ก่อน เริ่มมีใหญ่ละ เนี่ยครับโลได้เลย อ้วนปุ๊กเลยดูดิ ถือยิงไกลๆนะ เอาจนได้อะ ตื้อนั่งตื้อเลยครับเอาจนได้ครับผมฝากไว้ด้วยครับเจ้าแอร์ไลน์เด็กตกปลาครับผม หมานมาก <laughs> ชะโดไซส์เนี่ยต้องใช้เลยชอบมากเลยมันชอบกัดนะครับ ชอบจริงๆผมลองดูหลายครั้งแล้วเนี่ยชะโดไซส์เนี่ยแหละฮอตลากช้าๆจ๊อกจ๊อกจ๊อกมาเนี่ยซัดจนได้เลยโอเคครับผม สุดยอดมากครับ